มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ
เดือนที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจาม
เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนถึงความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติ ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายสุขหวังวี่าทิ้งทุกสิ่งมาเข้ามาดม
วันนี้ เรามีธรรมะ
ที่เมื่อปล่อยเห็นไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญีทุกขกิริยา
ชีวิตเราจะได้เปรมปร
เห็นกายจนีหิวโห
ความสุขโชคด
ยร่องรอยสุดสีมเวทนา
จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ละ การเวียนจน
ธัมโมหาเว
ของจักรวาล
รักขติธรรมจาริง
หนทางที่จะว่ายผ่าน
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
วัฏสงสารนั้น
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
นาน ลง แต่
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ที่ดีนั้นทำไว้ให้บางน้ำหย่อนลง
ย่อมนำความสุขมาให้
ละเลยและเลือนลงเลือนของสังเวียนเป็นไหม
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
เราใส่ ให้
ธรรมกาโมภวังโหติ
เรา
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ใน
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เรื่องราวของพระเวสสันดรนี่ถือว่า เป็นเรื่องที่ ประเทืองปัญญา ทำให้เราเกิดข้อคิดเตือนจิตเตือนใจหลายสิ่งหลายอย่าง นะอย่าง โดยเฉพาะความมุ่งมา่ปรารถนาของพระองค์ที่จะ บรรลุโพธิญาณให้ได้นะทำไมถึงต้อง ปรารถนาบรรลุโพธิญาณ นะ คนเราเกิดมาในโลกนี้นี่มัน มีความทุกข์มาก นะวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ มีความทุกข์ ทุกข์อะไรต่างๆก็อย่างที่ท่านทั้งหลายประสบพบอยู่นั่นแหละ ถ้าเราไม่อยากทุกข์เราก็ต้องไม่เกิดมาไม่เกิดมาก็มีความทุกข์แล้ว ทำอย่างไรถึงจะไม่เกิดล่ะก็ต้องอาศัยผู้รู้เป็นผู้ชี้แนะโดยเฉพาะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้แหละนะพระเวสสันดรท่านจึงปรารถนาโพธิญาณเพื่อที่จะช่วย สรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏฏะสงสารให้ได้นะ พระองค์ก็เลยบำเพ็ญเพียร อย่างมากเลยนะโดยเฉพาะเกิดเป็นพระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมีอย่างยิ่งใหญ่ นะ บริจาคทุกสิ่งทุกอย่างบริจาคทรัพย์สินเงินทองข้าวของนะ แม้กระทั่ง บริจาคเสียสละ ลูกของตัวเองให้แก่คนอื่นนี่แหละเรียกว่าเอาแก้วตาดวงใจเลยเหมือนแก้วตาดวงใจ ให้กับคนอื่น เราทำได้ไหม คงทำไม่ได้ส่วนมากเราจะได้ยินข่าวแต่ว่าขายลูกกินเอาลูกไปขายเป็นทาสอย่างนี้ อย่างในแถวประเทศ อัฟกานิสถานนี่ทุกข์ยากลำบากก็เอาลูกไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันตั้งแต่สมัยนู้นสมัย โบราณเนี่ยต้องเอาลูกไปขายเป็นทาส รับใช้ ในบ้านของเจ้านายในบ้านของเศรษฐีอย่างนี้ ทำไมถึงต้องเอาลูกไปขายอยากได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัว มันทุกข์ยากลำบากเกิดมาเป็นคนจนนี่คือความทุกข์ของคนแต่พระเวสสันดร บริจาคลูกให้กับ ตาเฒ่าชูชกพราหมณ์ชูชกนี่เพื่อปรารถนาโพธิญาณเพราะว่าลูกนี่คือเลือดเนื้อของท่านเหมือนกับบริจาคดวงใจหัวใจเลยล่ะบริจาคเลือดบริจาคเนื้อ พระเวสสันดรเวสสันดรชาดก ประกอบไปด้วย13 กัณฑ์ทศพร19พระคาถา หิมพานต์ 134พระคาถา ทานกัน209พระคาถา และกันที่4ที่หลวงตาจะเล่าสู่ฟังนี่57พระคาถาวนปเวศ วนปเวศ57พระคาถา ผู้ใดฟังและก็บูชา การเทศกันนี้น่าจะมีอานิสงส์อย่างมากเลยทีเดียว มีอานิสงส์อย่างไร ท่านบอกว่าจะได้เกิดเป็นพระราชาในชมพูทวีป ชมพูทวีปนี่ ก็หมายถึงภูมิภาคที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองนะชมพูทวีปนี่ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเกิดในประเทศอินเดียนะ ประเทศปากีสถานอะไรอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าเราจะเกิดในภพภูมิที่ดีงาม และก็ที่สำคัญก็คือจะมีความสุขในโลกนี้และโลกหน้าด้วย โลกนี้ก็มีความสุขโลกหน้าก็มีความสุข ที่สำคัญอย่างยิ่งจะสามารถเอาชนะศัตรูหมู่ภัยพาลได้นะเรามีศัตรู นะทุกคนมีศัตรูเท่านั้นแหละนะเวลาประสบปัญหาชีวิตขึ้นมา ศัตรูอาจจะไม่ใช่คน อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆเราจะสามารถเอาชนะปัญหาเหล่านั้นผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ นี่อานิสงส์ของการบูชากันวนปเวศ วนปเวศท่านกล่าวเรื่องอะไรเรื่องที่พระเวสสันดรพระนางมัทรีกัณหาชาลีเดินดงแหละทีนี้ บริจาคทุกอย่างแล้วนี่บริจาคทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนก็รถม้า ตลอดทั้งม้าแล้วเดินเดินโอ้ยทุกข์ยากลำบาก ชาลีกัณหานี่เดินไม่ไหวก็ต้องพระเวสสันดรก็อุ้ม พระชาลี นะพระนางมัทรีก็อุ้มกัณหา เดินด้วยความทุกข์ยากลำบาก แต่ก่อนเคยนั่งแต่รถม้าอันนี้เดินเท้าไป เข้าเขตเมืองเจตราชนะ เมืองเจตราชเนี่ยก็เป็นเมืองสหายของท่านพระเวสสันดรนั่นแหละ เข้าเขตเมืองก็ไม่อยากเข้าไปหาสหายของตัวเอง ก็ไปนั่งพักอยู่ในศาลา คนทั้งหลายเห็นก็ นางคนนี้เนี่ยทำไมงดงามจังเลยนะพระนางมัทรีท่านมีรูปร่างงดงามชาวบ้านชาวเมืองเห็นก็พากันมามุงดู เห็นพระเวสสันดรหน้าตาดีรูปหล่อก็โอ้งดงามจังเลยเหมือนเราเคยเห็นที่ไหนมาก่อน นะบางคนก็จำได้นะนี่ จำได้ว่าเป็นพระเวสสันดรเมืองศรีวิราช ก็เลยพากันเข้าไปกราบทูลพระเจ้าเจตราช พระเจ้าเจตราชได้ทรงทราบว่าสหายของตัวเองมาก็รีบออกมาต้อนรับ และเชื้อเชิญเข้าไปในเมืองพระเวสสันดรก็ไม่อยากไปไม่อยากไปรบกวน ไม่อยากไปรบกวนแต่ก็ลบเล้าลบเล้าเอาไปพักไปผ่อนไป ให้ร่างกายมัน สบายก่อน มีปัญหาอะไรเป็นอย่างไรถึงมาอย่างนี้ปกติมาก็ ขึ้นรถมาขึ้นรถม้ามามีข้าทาสบริวารเยอะเป็นยังไงมาทั้ง พ่อแม่และก็ลูกนี่หอบลูกจูงหลานจะไปไหนกันนี่ นะพระเวสสันดรก็ไม่ยอมเข้าเมืองนะไม่ยอมอยู่ในศาลานั่นแหละ พระเจ้าเจตราชนี่ก็เชิญชวนและก็ให้ข้าทาสบริวารเอาอาหารหวานข้าวมา ถวายให้มามอบให้ก็อยู่พักอยู่ในศาลานั่นแหละก็ ทูลถามว่าเป็นยังไงมีประสบปัญหาอะไรในชีวิต ถึงต้อง ออกมาในลักษณะอย่างนี้พระเวสสันดรก็เล่าให้ฟังบอกว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกชาวบ้านชาวเมืองเขาขับไล่ เอาขับไล่ด้วยเรื่องอะไรล่ะ เอาก็บริจาคช้างมงคลช้างปัจจัยนาเคียนให้แก่เมืองกลิงคราช ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่พอใจก็เลยไปประท้วง และก็ยื่นโนติส ยื่นโนติส ยื่นข้อเรียกร้องให้กับพระเจ้ากรุงสนชัยพระเจ้าศรีวิราชให้ขับไล่พระเวสสันดรออกจากเมือง เพราะว่ามีความผิดฐานเอาทรัพย์สมบัติของประเทศชาติไปให้แก่บ้านอื่นเมืองอื่น พระเจ้าศรีวิราชพระเจ้ากรุงสนชัยนี่ ก็ได้รับข้อเรียกร้องอย่างนั้นก็ จะเข้าข้างลูกก็ไม่ได้ ก็ต้องยอมตามชาวบ้าน ชาวบ้านชาวเมืองเขาว่าอย่างไรก็ต้องตามไม่งั้นเขาจะประท้วง เขาจะขับไล่ออกหมดเพราะต้องอาศัยประเทศประชาชนอาศัยทำมาหากินจึงจะเป็นเมืองเป็นบ้านได้ ก็เลยออกมาอย่างนี้อ้าวไม่เป็นไรออกมาแล้วก็ มาอยู่กับเราก็ได้มาอยู่เมืองเจตราชนี่ หรือจะขึ้นครอง เมืองแทนเราก็ได้เราจะมอบให้เลยเนี่ย เพราะว่ารู้ว่าพระเวสสันดรท่านเป็นนักปกครองที่ดีคงจะสามารถปกครองเมืองเจตราชนี้ให้ ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความผาสุกได้ พระเวสสันดรก็ไม่ยอมมีแต่ว่าให้ท่านบอก หนทางที่จะไปเขาวงกตให้น้อยจะไปเขาวงกต จะทำอย่างนั้นก็คงไม่ได้หรอก เดี๋ยว ประชาชนพลเมืองเขาจะว่าเอานะ อะไรถูกลงโทษแล้วยังมาเป็นเจ้าเมืองทางนี้อีกจะไปสู้รบตบมือกับเมือง ศรีวิราชหรือยังไงนี่ประชาชนพลเมือง นะเขาจะไม่เห็นด้วย เขาจะรังเกียจเดียดฉันติฉินนินทา หาว่าพระเวสสันดรไม่เป็นสุภาพบุรุษไม่เป็นลูกผู้ชาย พระเจ้าเจตราชก็ยินยอมนะยินยอมเอ้าไม่เป็นไร ก็เลยบอกหนทางให้บอกว่าโอ้มันลำบากนะไปเขาคีรีวงกตนะ มันอันตราย ทางก็กันดารด้วยพระเวสสันดรก็มุ่งมั่นพระทัย นะไม่ยอมที่จะลดละความพยายามสามารถ ก็พากันเดินทางไปนะ พระเจ้าเจตราชก็สั่งให้นายพรานเจตบุตรนายพรานเจตบุตรให้ไปดูแลรักษา ทางเข้าเขาคีรีวงกตให้บอกว่าอย่าให้ใครนี่เข้าไปรบกวนพระเวสสันดรนะ ถ้าใครเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จัดการประหารชีวิตทันทีเลยนะ สหายเราให้ได้เขาได้อยู่ในป่านั้นได้อย่างมีความสุขสบายนะ เวสสันดรพระนางเมสสีกันหาชลีก็พากันเดินทางไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก นะเดินเท้าเข้าไปทางมันกันดาร แล้วก็ป่าเขามันก็เงียบน่ากลัวยุงอะไรต่างๆก็เยอะกันหาชาลีก็ ร้องไห้ไปพระเวสสันดรก็ปลอบโยนนะเอาผลหมากรากไม้ชี้ให้ดูสิงสาราสัตว์ต่างๆนะ ร้อนถึงพระอินทร์คือท้าวสักกะเทวราชก็สั่งให้วิษณุกรรมเทพบุตรให้มาสร้างอาสมบทให้นะมาสร้างอาสม เข้าไปในป่าก็ไปเจออาสมพอดีเลยอาสมก็คือที่อยู่อาศัย พระเวสสันดรก็ บวชเป็นดาบสนะเป็นดาบสพระนางมัทรีก็บวชเป็นตาปสินีเป็นดาบสเหมือนกันการหาชาลีก็บวชเป็นดาบสน้อยเหมือนกัน เวสสันดรก็บอกนางมัทรีว่าต่อไปเนี่ยอย่ามาอยู่ในศาลาที่เดียวกันนะเธอก็ไปอยู่ที่แห่งอื่น นะพระนางมัทรีก็โอเคตกลงนะพระนางมัทรีก็ขออนุญาตบอกว่าขอ ให้หม่อมฉันได้ ดูแลพระองค์นะได้อุปถากจะไปหาผลหมากรากไม้มาพระองค์ก็บำเพ็ญเพียรไป ปฏิบัติธรรมไปหม่อมฉันก็จะไปหาผลหมากรากไม้จะดูแล พระกุมารลูกเราทั้งสองเนี่ยกุมารกุมารีเนี่ยพระ เวสสันดรก็ตกลงนะพระนางมัทรีตื่นแต่เช้าดูแลลูกๆแล้วก็ หาบนะหาบตะกร้าเข้าป่าแล้วเนี่ยไปหาเก็บผลหมากรากไม้ค่ำถึงได้กลับมา เอาผลหมากรากไม้มาให้ พระเวสสันดรได้ ฉันภัตตาหารนะภัตตาหารก็เป็นฉันผลหมากรากไม้ ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาถึง7 เดือนนะท่านทั้งหลาย ตลอดระยะเวลาถึง7 เดือนนี่ ทุกข์ยากลำบากแต่ว่าลำบากกายแต่ไม่ลำบากใจท่านได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม อย่างเต็มที่มีความสงบจิตสงบใจได้กายวิเวกแล้วก็ได้ จิตตวิเวกเมื่อจิตตวิเวกเกิดขึ้นอุปธิวิเวกความสงบของกิเลสมันเกิดขึ้น สังเกตดูถ้าเราไปอยู่ไหนในที่มันสงบสงบใจมันสบายนะ เหมือนท่านทั้งหลายไปปฏิบัติธรรมที่วัดวาอารามต่างๆนี่แหละ มันหายห่วงไม่มีห่วงใยอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าไม่มีอะไรเป็นของของเราไม่มีอะไรเป็นของของเราพระเวสสันดรท่านไปอยู่ป่าท่านก็ไม่มีสมบัติพระสถานอะไร ท่านก็สบายอกสบายใจอยู่นั้นด้วยความรักความเมตตา สรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีความเมตตาเหมือนกัน สิงสาราสัตว์มาอยู่ใกล้ๆนะเป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กับพระเวสสันดรกันหาชาลีพระนางมัทรี นี่แหละคนผู้มีจิตเมตตาไปอยู่ไหนป่าทั้งป่าก็มีความสุขสัตว์สาวาสิ่งต่างๆก็มีความสุข นะแต่ถ้าคนพาลไปอยู่ที่ไหนนี่ ป่าทั้งป่าก็จะมีความทุกข์สัตว์สาวาสิ่งก็หวาดระแวงนะ หวาดระแวงไม่รู้จะ อยู่ยังไงต้องเอาตัวรอดปลอดภัยกลัวจะโดนยิงนะกลัวจะโดนฆ่าอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละนะการวนปเวศก็จะพูดถึง การอยู่ในป่าของพระเวสสันดรนะว่า ท่านอยู่ไม่ได้อยู่เฉยๆอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมถือศีลอุโบสถถือศีลแปดนะพระเวสสันดร เป็นดาบสกินแต่ผลหมากรากไม้ นะเรียกว่าบำเพ็ญเพียร ถ้าจะว่าไปแล้วคนเราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมดีสุขภาพร่างกายมันก็ดีด้วย นะเราลองไปหาสถานที่อยู่นะดีอยู่ที่มันสงบสงบเงียบๆวัดวาอารามต่างๆมีเยอะทุกวันนี้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย วนปเวศก็จะประกอบไปด้วยคาถา57พระคาถา ใครบูชากันนี้แล้วจะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จะได้เป็นใหญ่ จะได้เป็นใหญ่ในกิจการงานต่างๆทำงานอะไรต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จ ที่สำคัญก็คือจะสามารถเอาชนะศัตรูหมู่ภัยพานต่างๆปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะเพราะอานิสงส์แห่งการบูชากันวนปเวศก็จบลงด้วยประกาศฉนี้นะธรรมะสวัสดีเจริญพร